กิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย รับบริจาคโลหิต ส่งช่วยโรงพยาบาลชายแดนไทยกัมพูชา เมื่อวันที่ 13 มกราคม 2568 ที่อาคารกาญจนาภิเษกอำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี กิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย นำโดย นางถนอมศรีรัตนรักษ์ นายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย นางสาววาสนาบรมธนรัตน์ นางอาภรณ์ยืนนาน นางอรวรรณแก้วขเชน รองนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย พร้อมด้วยคณะกรรมการและสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย ร่วมกับโรงพยาบาลเกาะสมุย ได้ออกหน่วยรับบริจาคโลหิต โดยได้รับความร่วมมือจากนายยุทธนาภูลสวัสดิ์ ผู้จัดการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สาขาเกาะสมุย ได้นำเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าแผนกต่างๆ เข้าร่วมบริจาคโลหิต นอกจากนี้ยังมีประชาชนที่ทราบถึงวัตถุประสงค์ของการออกรับบริจาคโลหิตของกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย ได้ทยอยเดินทางเข้าบริจาคเลือดเป็นจำนวนมาก การทำกิจกรรมของกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุยทุกครั้ง เป็นกิจกรรมที่ทำเพื่อประโยชน์สู่ส่วนรวม จึงได้ร่วมกับหน่วยงานเอกชนด้านสุขภาพชื่อ N-Health ที่ให้บริการตรวจเลือดและตรวจปัสสาวะ เพื่อหาอาการที่อาจจะเกิดขึ้น ได้แก่ การตรวจวัดไขมันในเลือด ตรวจหาเบาหวาน ตรวจเลือดก่อนการเดินทาง ตรวจเลือดเพื่อสมัครงาน และอีกหลากหลายการให้บริการ ซึ่ง N-Health เป็นหนึ่งในเครือ BDMS และโรงพยาบาลกรุงเทพ ซึ่งมีเครื่องมือทันสมัยให้บริการ และสามารถส่งต่อการรักษาอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งการบริจาคโลหิตมีประโยชน์ต่อผู้รับคือ สามารถช่วยชีวิตผู้ที่เจ็บป่วยได้หลายชีวิต อย่างน้อยสามารถช่วยได้ 3 ชีวิตต่อการบริจาคหนึ่งครั้ง กรณีช่วยการผ่าตัด อุบัติเหตุ และผู้ที่เจ็บป่วยจากโรคต่างๆ ที่สำคัญการบริจาคโลหิตยังเกิดประโยชน์กับผู้บริจาคคือ ช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์เม็ดเลือดใหม่ ช่วยระบบไหลเวียนโลหิตให้ดียิ่งขึ้น และยังลดความเสี่ยงโรคหลอดเลือดแดงตีบ รวมถึงมะเร็งบางชนิด นอกจากนี้หลังเข้าบริจาคโลหิตแล้ว ผู้บริจาคยังได้รับความสุขทางใจจากการเป็นผู้ให้อีกด้วย สำหรับโลหิตที่ได้รับบริจาค กิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย จะส่งต่อให้กับโรงพยาบาลที่ตั้งอยู่ชายแดนกัมพูชา ซึ่งจะใช้ช่วยผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ และผู้ที่เจ็บป่วยตามวัตถุประสงค์ของผู้บริจาคต่อไป สนับสนุนโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย สุขภาพดีเริ่มต้นที่วัฒนแพทย์สมุย เรือเร็วลมพญา รวดเร็ว ปลอดภัย ใส่ใจทุกการเดินทาง โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคอร์ ศูนย์จำหน่ายกระเบื้อง สุขภัณฑ์และอุปกรณ์ตกแต่งบ้านครบวงจร บีชเมาน์เทนคลับขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช คาเฟ่ขนาดใหญ่ริมหุบเขาและชายทะเลขนอม ร้านหนานหยวน บะหมี่เกี๊ยวกุ้ง สาขาเชิงมน สาขาเฉวง และสาขาละไม ร้านอาหารมิสสมุย วัตถุดิบสดใหม่ เพื่ออาหารอร่อยของคุณ คิดถึงอาหารอร่อย คิดถึงเรา มิสสมุย ฮักสมุย ร้านอาหารไทยท้องถิ่นและคลาสสิก กับบีชบาร์ที่เกาะสมุย